สวัสดีครับผมโจนะครับก็วันนี้เนี่ยนะครับเราอยู่กันที่โครงการชีวาฮาร์ทนะครับเป็นโครงการบ้าน สาม ชั้นครึ่งนะครับบนพื้นที่ สาม งานกว่าๆนะครับหรือว่า สามร้อย กว่าตารางวานะครับแล้วก็ตัวบ้านเนี่ยต้องบอกว่ามีขนาดประมาณนะครับยี่สิบ ตารางวา แล้วก็ พื้นที่ใช้สอยนะครับของตัวบ้านเนี่ยสองร้อยสิบ ตารางเมตรนะครับมีลิฟต์ให้ หนึ่ง ตัวนะครับในตัวบ้านสามารถลงทุนได้เลยนะครับจะอยู่เองก็ได้นะครับหรือว่าจะแบ่งนะครับเป็นออฟฟิศให้เช่าก็ได้ โครงการนี้เนี่ยตั้งอยู่ที่นะครับสุขุมวิท หกสิบสองทับหนึ่งนะครับเป็นโครงการบ้านแห่งเดียวเลยนะครับในซอยนี้ และก็ต้องบอกว่าจากตัวโครงการนะครับไปจนถึงรถไฟฟ้าเนี่ยประมาณสัก เจ็ดร้อยเมตรนะครับไม่ได้ไกลมากสามารถเดินได้นะครับแล้วก็ ตัวโครงการเนี่ยมีทั้งหมดแค่ เก้า Unit เท่านั้นนะครับมีความเป็นส่วนตัวสูงมากนะครับ อ่าโอเคครับก็เดี๋ยวตามเข้ามานะครับ อ่านะครับ ต้องบอกว่า โครงการนี้เนี่ยนะครับเป็นโครงการเดียวเลยนะครับที่อยู่ในซอยสุขุมวิท หกสิบสองทับหนึ่งนะครับที่เป็นโครงการบ้านนะครับเพราะว่าส่วนมากเนี่ยโครงการในย่านนี้จะเป็นคอนโดนะครับซะส่วนใหญ่แล้วก็ต้องบอกว่าโครงการนี้นะครับแนวคิดแล้วก็ไอเดียเนี่ยดีมากๆนะครับเมื่อเราเข้ามานะครับ จะเห็นได้ว่าซ้ายมือผมเนี่ยนะครับจะมีลิฟต์นะครับด้านนี้เลยนะครับก็ ลิฟต์เนี่ยนะครับจะขึ้นไปจนถึงชั้นสี่นะครับ ขึ้นไปถึงห้องนอนนะครับเราสามารถทำเป็นห้องนอนก็ได้หรือว่าทำเป็นออฟฟิศก็ได้นะครับแล้วก็ด้านนี้นะครับ ทางโครงการเนี่ยนะครับ built-in ให้ดูนะครับเป็นตัวอย่างนะครับเป็นชั้นวางของนะครับเราสามารถวางของก็ได้นะครับหรือว่าเราจะ ทำเป็นชั้นวางรองเท้าก็ได้นะครับมาสวยงามนะครับแบบนี้นะครับโอเค ด้านซ้ายมือนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นทางขึ้นนะครับเป็นบันไดทางขึ้นนะครับเราสามารถใช้บันไดก็ได้นะครับหรือว่าจะใช้ลิฟต์ก็ได้นะครับเพื่อที่จะออกกำลังกายนะครับอ่าโอเคก่อนที่จะขึ้นไปชั้นสองนะครับ ผมจะพามาดูชั้นหนึ่งนะครับ ด้านในนะครับตรงนี้เนี่ยทางโครงการนะครับ ออกแบบนะครับให้เห็นว่า ถ้าหากว่าเราทำเป็นห้องประชุมนะครับหรือว่าห้องทำงานเนี่ยจะเป็นลักษณะไหนนะครับ ตัวโครงการนะครับจะมีการวางครัวไว้ให้นะครับลักษณะ นี้เลยนะครับ อันนี้เป็นครัวนะครับที่ทางโครงการทำไว้ให้นะครับชั้นหนึ่งนะครับแล้วก็ ซ้ายมือผมนะครับจะเป็นการออกแบบนะครับ เป็นตัวอย่างเนาะให้ดูว่า ตัวออฟฟิศนะครับแล้วก็ห้องประชุมเนี่ยเป็นลักษณะประมาณไหนนะครับทีมงานลองถ่าย ด้านนี้ด้วยนะครับ ก็ ถือว่าเหมาะครับกับการทำเป็นออฟฟิศนะครับเป็น Home office ก็ได้นะครับอันนี้ก็จะมีพนักงานนั่งทำงานนะครับแล้วก็อันนี้เป็นห้องประชุมเนาะเป็นบอร์ดประชุมนะครับแล้วก็ ด้านหลังนะครับทางโครงการเนี่ยจำลองให้นะครับเป็นสวนนะครับ แบบหย่อมๆนะครับแล้วก็ ประตูนะครับที่เราเห็นจะเป็นสามตอนนะครับของทางโครงการเราสามารถเปิดออกไปได้นะครับแบบนี้อ่านะครับแล้วก็ ด้านนี้เนี่ยนะครับ เป็นประตูนะครับที่ ปิดไว้นะครับบังตัวแผงของแอร์นะครับเพื่อความสวยงามนะครับของตัวตึกนะครับแล้วก็ สะดวกนะครับเวลาเราจะสวิตช์ตัวแอร์นะครับ อ่ะโอเคแล้วก็ตัว ชั้นที่หนึ่งนะครับชั้นนี้ก็ยังจะมีห้องน้ำนะครับในตัวด้วยอ่าโอเคอันนี้เป็นห้องน้ำในตัวนะครับผม นี่เลยครับ ก็มี shower นะครับมีความหรูหรา แล้วก็ถัดมานะครับจากห้องน้ำนะครับก็จะเป็นตัวห้องเก็บของนะครับ เราสามารถเก็บของได้เลยนะครับสบายๆที่นี่ต้องบอกว่าพื้นที่ห้องเก็บของค่อนข้างใหญ่ โอเค โอเคครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันชั้นสองนะครับอันนี้เราจะใช้บันไดนะครับยังไม่ใช้ลิฟต์เนาะโอเค เดินขึ้นมาเลยครับผม โครงการนี้เนี่ยข้อดีคือ เราจะพักอาศัยเองก็ได้นะครับหรือว่าเราจะแบ่งนะครับเราจะแบ่งเป็นออฟฟิศให้เช่าก็ได้นะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า โครงการนี้เนี่ยนะครับ มีลิฟต์ส่วนตัวนะครับหมายความว่า เมื่อเราปล่อยเช่าใช่ไหมครับ เราสามารถให้คนที่มาเช่าบ้านนะครับหรือว่าลูกบ้านเนี่ยนะครับ กดลิฟต์ขึ้นมานะครับแล้วก็มาที่ห้องของตัวเองได้เลยนะครับโดยที่ทางโครงการเนี่ยนะครับจะทำประตูไว้ให้นะครับก็คือจะเป็นประตูด้านนี้นะครับ เจ้าของเนี่ยนะครับสามารถ กั้นประตูไว้นะครับ อันนี้คือเราสามารถที่จะ ล็อกได้เลยนะครับแล้วก็ให้คนที่เช่าอยู่เนี่ยสามารถใช้ได้แค่ชั้นนี้นะครับแล้วก็ไม่ต้องไปชั้นอื่นนะครับแล้วก็ใช้ลิฟต์ของตัวเองนะครับโอเค ชั้นนี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่าเป็นชั้นสองนะครับของตัว โครงการนะครับ ทางโครงการเนี่ย จำลองบรรยากาศไว้ให้นะครับว่าเป็น living room นะครับแล้วก็ มีครัวแบบนี้นะครับ บ้านจริงเนี่ยทางโครงการจะเดินท่อไว้ให้นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างเนาะนะครับในการตกแต่งแต่ว่า ตัวนี้เนี่ยจะเป็นดีไซน์กระจกนะครับอ่า จะเป็นแบบเฉียงนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ย มีให้นะครับของทางโครงการทำให้ตัวห้องเนี่ย มีความโปร่งนะครับแล้วก็ไม่ทึบจนเกินไปนะครับแล้วก็ ด้านขวามือผมนะครับจะเป็นในส่วนของตัว ระเบียงนะครับซึ่ง โครงการนี้เนี่ย ออกแบบออกแบบระเบียงนะครับให้ สามารถที่จะ เปิดเป็นแนวเฉียงได้นะครับแล้วก็จะมีกระจกเพื่อที่จะรับวิวนะครับด้านนี้ ถ้าหากว่า เราไม่ต้องการที่จะเทควิวนะครับเราก็สามารถปิดตัวนี้ได้ครับพับเข้ามานะครับเพื่อที่จะกั้นห้องนะครับ โอเคครับแล้วก็ ด้านขวามือผมนะครับ ก็จะเป็นห้องนอนนะครับของตัวชั้นที่สองนี้นะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวตามมาครับผม อ่า ห้องนอนแต่ละห้องนะครับก็จะมีห้องน้ำส่วนตัวนะครับ อย่างห้องนี้เนี่ยนะครับก็ จะมีห้องน้ำนะครับเหมือนกับชั้นหนึ่งเลยนะครับ แต่ว่า เพิ่มเข้ามาก็คือจะมีเป็น กระจกกั้นให้ด้วยนะครับ แบบนี้ นี่นะครับ สำหรับอาบน้ำนะครับ สวยงามมากนะครับ ดีไซน์เป็นบ้านที่อยู่ใจกลางเมืองนะครับ ย้ำว่าเป็นบ้านที่อยู่ใจกลางเมือง แล้วก็ ดีไซน์นะครับเป็นตัวตู้เสื้อผ้า อันนี้คือโครงการ built-in ไว้ให้ดูนะครับ เป็นตัวอย่างแต่ถ้าใครสนใจนะครับ อยากได้การตกแต่งแบบทางโครงการเลยนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ หรือว่าผมมีเงื่อนไขพิเศษให้นะครับสำหรับคนที่ดูคลิปวิดีโอนี้นะครับ อันนี้เป็นห้องนอนนะครับ ชั้นหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ลืมบอกไปว่า ตัวชั้นหนึ่งเนี่ยความสูงนะครับจากพื้นถึงเพดานเนี่ยประมาณสามเมตรนะครับ ส่วนห้องนี้เนี่ยความสูงนะครับจากพื้นถึงเพดานเนี่ยสองเมตรเจ็ดสิบนะครับ ก็โครงการทำให้ดูครับเป็นห้องนอนแล้วก็มีหน้าต่างนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เป็นหน้าต่างบานใหญ่นะครับ ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของตัวผนังนะครับ ซึ่ง หลายโครงการปัจจุบันนี้นะครับ ใช้หน้าต่างลักษณะประมาณนี้เพื่อเพิ่มความโปร่งนะครับให้กับตัวห้องแล้วก็ดูไม่ทึบจนเกินไปนะครับ ไม่อึดอัดนะครับ โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูชั้นสามกันนะครับ ขอบคุณครับ โอเคครับ ก็ ตอนนี้เนี่ยนะครับผมจะพาเดินขึ้นไปชั้นสามนะครับ โดยที่เรายังไม่ใช้ลิฟต์นะครับอ่าโอเค ดีไซน์ตัวบันไดเห็นไหมครับ มีความแข็งแรงนะครับ ทนทานนี่ครับแบบนี้เลย อ่าเห็นไหมครับผม ก็ บันไดนะครับดีไซน์ออกมาได้ดีเลยทีเดียวนะครับทำให้ไม่รู้สึกแคบนะครับ แล้วก็จังหวะที่เรา วนขึ้นมานะครับ ก็ตัวชานพักเนี่ย ไม่เล็กนะครับ แล้วก็ทำให้เดินได้อย่างสบายๆนะครับ ตัว ตึกนี้นะครับ มีความสูงทั้งหมดสามชั้นครึ่งนะครับ อันนี้เนี่ยนะครับตัวทางโครงการเนี่ย ดีไซน์ให้นะครับเป็น living room เหมือนกันนะครับ แต่ว่า ถ้าเราจะทำเป็นออฟฟิศก็ได้นะครับ ห้องนี้เนี่ยเราทำเป็นห้องประชุมนะครับ หรือว่า ทำเป็นห้องทำงานก็ได้นะครับ แล้วก็ เห็นไหมครับ ด้านบนนะครับก็จะเป็นเพดานนะครับที่มีความสูงนะครับประมาณ หกจุดหก เมตรนะครับ เป็นแนว loft นะครับนี่มองลงมาได้นะครับนี่นะครับ ก็ต้องบอกว่าเพิ่ม space นะครับ แล้วก็เพิ่มความโปร่งนะครับ แล้วก็ สำคัญเลยคือ ทางโครงการนะครับ มีตัวต้นไม้นี้ไว้ให้ด้วยนะครับ ทุกหลังเลยนะครับ นี่ เป็นตัวดีไซน์ตึกนะครับ แล้วก็ เพิ่มพื้นที่สีเขียวนะครับ ให้กับตัวอาคารนะครับ โอเค ชั้นสามนะครับ ต้องบอกเป็นชั้นสามแล้วกันเนาะ เมื่อมองลงมาด้านล่างนะครับ ก็จะเห็นเป็นพื้นที่จอดรถนะครับ แล้วก็พื้นที่สีเขียวนะครับ ของโครงการนี้เนี่ยนะครับ มีพื้นที่ส่วนกลางด้วยนะครับ ก็คือจะเป็นสระว่ายน้ำด้านหน้านะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูห้องนอนนะครับ ของชั้นสามครึ่งแล้วกันนะครับ เดินตามมาเลยครับผม ขวามือผมนะครับโทษทีนะครับขวามือผมเนี่ยก็จะมีห้องนอนเหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีเป็นห้องน้ำในตัวด้วยนะครับทีนี้ ชั้นลอยนะครับชั้นลอยเนี่ยก็จะมีเป็น ห้องนอนกับห้องน้ำนะครับเหมือนกันเลยนะครับ อ่านะครับ ถ้าหากว่า ถ้าหากว่าใครใช้ลิฟต์นะครับขึ้นมาที่ชั้นสี่นะครับก็จะมาจบที่ ชั้นนี้นะครับ ก็สามารถออกจากลิฟต์มานะครับแล้วก็เข้าที่ห้องนอนด้านขวามือผมได้เลยนะครับสบายๆ โอเคครับก็ อันนี้เป็นห้องนอนนะครับห้องสุดท้ายแล้วนะครับถ้าหากว่า ใครจะดีไซน์นะครับเป็นห้องทำงานนะครับหรือว่าเป็นห้อง เอ่อของกรรมการนะครับก็ได้นะครับต้องบอกว่ามีความสวยงามนะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับ ห้องนอนทุกห้องนะครับมีห้องน้ำส่วนตัว อ่า แบบนี้เลยนะครับ โอเคครับก็ ดีไซน์นะครับ แบบนี้นะครับ ทำเลนะครับใจกลางเมืองแบบนี้นะครับแล้วก็การเดินทางนะครับเราสามารถเดินทางนะครับจากทางด่วนนะครับศรีรัตน์ลงมาด้านหลังได้เลยนะครับมาเข้าตรงสุขุมวิทหกสิบสองนะครับแล้วก็ขับมานิดเดียวครับไม่กี่ร้อยเมตรแล้วก็เข้ามาที่ซอยสุขุมวิทหกสิบสองทับหนึ่งนะครับขับเข้ามานะครับจากท้ายซอยนะครับจนถึงตัวโครงการก็ประมาณสักห้าร้อยเมตรนะครับแล้วก็จากตัวโครงการนะครับไปจนถึงตัวถนนสุขุมวิทนะครับขวามือผมเนี่ยประมาณสัก สามร้อยเมตรนะครับแล้วก็ต้องบอกว่า โครงการนี้นะครับเป็นโครงการเดียวเลยนะครับที่เป็นโครงการบ้านย้ำนะครับเป็นโครงการบ้านนะครับในซอยนี้นะครับโอเค ให้ทายครับว่า โครงการนี้ราคาเท่าไหร่ อ่า สำหรับใครที่สนใจนะครับก็สามารถที่จะทักเข้ามาได้นะครับเมื่อชมวิดีโอนี้นะครับผมมีเป็นโปรโมชั่นพิเศษนะครับแล้วก็ เงื่อนไขพิเศษให้นะครับโครงการนี้นะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ ยี่สิบสอง ล้านครับผมอ่าต้องบอกว่าราคานี้คุ้มค่ามากๆนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับโปรโมชั่นแล้วก็เงื่อนไขพิเศษนะครับติดต่อเข้ามาที่ผมได้เลยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม โอเคครับก็ ตอนนี้เนี่ยนะครับเราอยู่กันที่สระว่ายน้ำนะครับของโครงการชีวาฮาร์ทนะครับสระว่ายน้ำเนี่ยอยู่ด้านหน้าเลยนะครับแล้วก็ ตรงนี้นะครับ decorate เป็นพื้นที่สีเขียวนะครับแล้วก็ ทางเข้านะครับนี่เลยนะครับเข้ามานะครับ เราจะเห็นเป็นสระว่ายน้ำนะครับนี่เลยครับ สวยงามมากนะครับแล้วก็ ต้องบอกว่าโครงการชีวาฮาร์ทเนี่ยมีทั้งหมดแค่เก้า Unit นะครับแต่ว่าทางโครงการเนี่ยมี service เรื่องของตัว รปภนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับแล้วก็ตัวสระว่ายน้ำให้ด้วยนะครับก็ต้องบอกว่า คุ้มครับไม่รู้พูดยังไงโอเคครับก็วันนี้นะครับผมโจนะครับต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับขอบคุณครับ